นิดจ๋า
ลิศจ๋า ลิศจ๋า เขาบอกน้องลิศโชว์ชุดหน่อยดูดูโชว์เขาโชว์ชุดบ้าง เปิดไหล่เขาก็ดูโชว์เขาโชว์ชุดบ้าง เปิดไหล่เขาก็เปิดไหล่ เปิดไหล่เขาก็เปิดไหล่ยุบเปิดไหล่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็เสื้อมันกว้าง
ทำไมต้องสู้อ่ะ
ให้เขาเปิดบ้าง
อย่าสู้พอแล้วอย่าทำเสื้อขาด
ไม่ได้
ไม่ต้องทำ เอาขึ้นแล้วเนี่ยเอาขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับพี่ลิศนะ
ที่เขาถามว่าตอนเจอเราครั้งแรกคิดว่าเรามีแฟนยัง
ฮะ
เขาถามว่ายูคิดว่าเรามีแฟนยัง
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดขนาดนั้นเลย
เขาไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะทุกคนจริงๆ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้คิดขนาดนั้นเลย
เขาเขาเขาไม่ได้สนใจอะไรเลย
แต่แค่มองว่าเออคนนี้สูงดีผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาจิ้มลิ้มเฉยๆ อันนั้นคือครั้งแรกนะครั้งแรกที่เจอก็คือที่เวิร์กช็อปไอ้ละครเนี่ยแหละครับ ใช่ก็ต้องมาเล่นเข้าซีนกันด้วยก็มึนๆงงๆจำได้ว่า
หนูจำได้ว่าหนูเล่นกับเขาแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันต้องไปเล่นซีนเดินมาใช่ไหมแล้วหนูก็เหมือนมองหน้า แล้วหนูก็เล่นเสร็จหนูก็อืมคนนี้เหมือนถ่ายโฆษณาเลยแล้วเขาก็ไม่มองตาเลยเหมือนตอนเล่นมันต้องแบบ eye contact ใช่ไหมคะหนูจำได้ว่าเขามองประมาณตรงเนี้ยเหมือนมองอะไรสักอย่างจมูกไม่ก็ตรงเนี้ยแล้วมันรู้สึกได้ว่าแบบเขามองอะไรวะแบบเขาไม่มองตาเราเขามองอะไรวะแบบเขาไม่มองตาเรา แล้วก็เขาก็เก่งมากเขาก็ยืนหล่อยืนทำหน้าหล่อมาก แล้วตัวจริงผิวแทนมากแบบช่วงนั้นอะไม่รู้ว่าไปทะเลบ่อยเลยแบบ
เขาก็บอกว่าไม่ตรงปกเลย
ผิวแทนแบบแทนนะคะแล้วพอเขาเดินออกไปใช่ไหมคะคือหนูเอาเวิร์กช็อปอยู่ตลอดอยู่แล้วบทหนูมันยากแล้วหนู work นานมาก work ทั้งวัน work แล้วเขาก็มา มาแวะแป๊บหนึ่งอะค่ะมานิดนึงอะแล้วเขาก็ไปแล้วเสร็จทุกคนก็พูดกันว่า ท <laughs> ำไมไม่เห็นมาในไอจี
แล้วคนบอกว่าไม่ตรงปกแต่ว่ารูปในจีมันเป็นรูปที่แฟนคลับแต่งไงผมก็ชอบมาลง
ในไอจีไม่คือตอน ตอนนั้นอะไอจีเขา เหมือนน่าจะรูปถ่ายสนามบินมาขาวแบบขาวแบบขาวเหมือน
ไม่แต่มันเป็นแฟลชศาสตร์ไงเป็นแฟลชศาสตร์
ขาวเหมือนอะไรอะลีจงซอกอะค่ะทุกคนแบบขาวมากอะแล้วก็แบบ <laughs> แต่ตอนนั้นผอมหุ่นไม่หุ่นเหมือนอะหุ่นดีผอมสูงอะแต่แค่ตกใจเฉยว่าผิวแทนมากเลยตัวจริง
อ่ะบิวก็บอกไปว่าไม่ตรงปก เอ่อ อายุก็บอกเขาไปว่าไม่ตรงปกแต่ผิดหวังผิดหวัง
ไม่ไม่ไม่แล้วไปขาวตอนไหนทุกคนต้องเลื่อนไปดูไม่รู้เขาเอารูปออกหมดเลยอะไอสมัย
ไม่มีแล้วสมัยสมัยเดบิวต์ใหม่ๆไม่มีแล้ว
เขาเขาเอารูปออกไปแล้วค่ะเหมือนหนูว่าน่าจะ
มันเป็นรูปงี้คืองี้ต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนมันเป็นรูปที่ยุคนั้นมันยังไม่ค่อยมีไม่มีค่อยมีแอปแต่งรูปแล้วมันจะมีแต่แฟนคลับที่เขาสมมติเขาตามสนามบินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมในยุคบุกเบิกนะผมบอกเลย เป็นตำนานในยุคบุกเบิกอ่ะเล่าให้ฟังเล่นๆแล้วแล้วแฟนคลับชอบถ่ายรูปแล้วกล้องเขามันคมมากแล้วมันเขาสาดแฟลชมาแล้วเขาก็แต่งจนเราเป็นแบบ
เป็นดาราเกาหลี
รูปเป็นดาราเกาหลีแล้วทุกคนว่ามันคือพลังของการแต่งรูปพอมาเจอ เนี่ยในกองถ่ายคนก็เฟลนิดนึงว่าอ้าว ไม่ตรงปกนี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่แต่ว่าไม่ได้ไม่ตรงปก
เป็นเรื่องขำขันไป
ไม่ได้ไม่ตรงปกขนาดนั้นค่ะแค่หนูคิดว่า
รูปมันโอเวอร์
คือจริงๆบางช่วงอ่ะเขา เขาเขาจะเหมือนผิวเหลืองใช่ไหมคะแล้วถ้าโดนแดดเขาจะคล้ำไวมาก ถ่ายกับหนูอ่ะจะมีช่วงที่เขาเหมือนก็ไม่ได้คล้ำมากแล้วมีวันที่ไปถ่ายทะเลทั้งวันอ่ะ เขามืดไปเลย <laughs> ทุกคนแบบตากแดดแล้วเขาไม่ทาครีมกันแดดเลยเป็นเหมือนตอนนั้นเป็นผู้ชายแมนๆอะไรเงี้ย
เออ ไม่ได้แมนนะขี้เกียจทา
อย่างหนูอ่ะหนูเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ผมไม่เคยทากันแดดเลยน้อยมาก
แล้วหนูอ่ะเคยเคยเล่นเรื่องหนึ่งแล้วหนูใส่ชุดอย่างเงี้ยแล้วหนูไม่ไม่ไม่ทาครีมกันแดด สรุปคือมันแดงแล้วมันก็ไหม้แล้วมันก็ลอกอะค่ะมันไม่ได้แทนอะคือถ้าผิวมันแทนหนูรู้สึกว่าอ่ะก็ยังดูสวยๆผิวแทนนี่คือมัน
เออ
เหมือนเหมือนคนตกสะเก็ดอะมันมันพังอะค่ะก็เลยทาก็เลยทาเยอะมากอันนี้ไม่ทาก็เลยไหม้ไปเลย
เออ เออเหมือนช่วงนั้นช่วงนั้นคิดว่าคงคงไม่ได้ตากเยอะอะไรเงี้ยคงแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็ เข้าร่มอะไรเงี้ยไม่รู้ไง
ไม่ อยู่กลางแดดทั้งวัน
เออไม่รู้อันนั้นคือตอนนั้นคือเรียกว่าไม่รู้ดีกว่าก็เลยไม่ค่อยได้ทากันแดดคือปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยทานะ
ไม่ไม่แล้วพอไม่ได้ทาพอหลุดเดินออกไปแล้วค่ะทุกคนมันไม่ได้กลับมา <laughs> มันไม่ได้กลับมาทาแบบไม่มีโอกาสแก้ตัวถ้าเดินออกไปแล้วก็คืออยู่ตรงนั้นไปเลยครึ่งวันแล้วก็กลับมาพักกินข้าวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลย
ใช่ใช่
ไม่ไปละแล้วก็เออช่างมัน
คือใช่คือตอนเด็กขาวไหมก็จริงๆผมไม่ไม่เคยมองว่าตัวเองขาวอยู่แล้ว
เลยตามเลย ตอน ตอนเด็ก
มันจะเป็น feel อะไรนะขาวเหลืองป่ะครับเป็นแบบเอเชียขาวเหลืองไม่ได้ขาวแบบขาวแบบขาวโอโม่ผมมาดูก็รู้ไม่ได้ขาวโอโม่แต่ว่าโชคดีว่าเราอาจจะตอนเด็กชอบทาครีมอะไรเงี้ย
เขาพี่เขาถามว่าเริ่มปิ๊งตอนไหน
โอ้ก็ก็น่าจะเป็นช่วงแบบช่วงตอนถ่ายกันเยอะๆแหละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าผิว
อ๋อ วิ้งเหรอ
ปิ๊งอะผิวแบบใสปิ๊งอะ
โอ้มันมีหลายช่วงชีวิตมากทุกคนเอาช่วงไหนดีอะคือตอนเด็กๆอะผมเกิดมาผมก็ถ้าเห็นรูปตอนเด็กก็คือมันก็ปกติไม่ได้ขาวแบบขาววอกแบบขาวโอโม่แต่มันเป็นขาวเหลืองนะครับแล้วเสร็จตอนเด็กผมเป็นเด็กที่ซนมากชอบลุยแดดอะคือสู้อะสู้แดดมากก็คือซนอะเป็นเด็กซนอย่างนี้ดีกว่าเป็นเด็กผู้ชายที่ซนมากก็คือแดดตรงไหนผมสู้หมดอะผมไม่เคยดูแลตัวเองเลยนะตอนเด็กๆอะคือวิ่งสู้แดดเล่นกลางแจ้งสมัยก่อน อย่างที่ที่บอกอะครับก็คือ เราไม่มีอะไรให้ทำไม่มีมือถือให้เล่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาอะไรทำใช่ไหมแล้วผมเป็นเด็ก
ค่ะ
นะ
พี่เขาบอกปิ๊งกัน sorry
อ่าไหนๆก็เล่าเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องปิ๊งเดี๋ยวค่อย
โอเคเล่าอันนี้ก่อนเล่าอันนี้ก่อนเล่าอันนี้ก่อน
ก็คือค่อยมาดูแลตัวเองจริงๆผมมาช่วงมปลายเริ่มกลับมาดูแลตัวเองเริ่มแบบทากันแดดบ้างเริ่มแบบดูแลผิวนี่นั่นอะไรมันก็กลับมาเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ได้เท่านี้ <laughs> ก็ไม่ได้ขาวแบบขาวเวอร์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเหมือนที่ในรูปที่เขาเห็นกันอะไรเงี้ยนั่นคือแฟนคลับแต่ง นะครับก็อาจจะดึง
อ๋อยังไม่เคยขาวอยู่แล้ว
ดึงโทน ก็ผิวแบบเนี้ยเนี่ยก็แบบนี้ตั้งแต่แรก
แต่ถ้าตากแดดก็ไม่แต่ถ้าตากแดดก็คือจะขาวไปเลย
แต่เนี้ยใส เออแต่เขาเป็นคนไวต่อแดดมากๆไม่รู้เป็นเป็นไรเหมือนกันคือ
เพราะหนูอะจำได้ว่าเขาอะนั่งเรานั่งรถมาไกลมากแล้วตอนนั้นไปไปถ่ายที่ไหนตอนเช้าอะยังผิวแบบเนี้ยค่ะพอบ่ายปุ๊บอะ
อ๋อเขารู้แล้ว
แบบแทนไปเลยอะคุณคนแบบแทนน่ะแทนแบบหนูงงเลยอะแล้วพอวันนั้นเราเล่นข้ามวันแล้วเช้ามาต้องเป็นฉากจำได้ไหมที่กินอาหารตอนเช้าอะแล้วถ้าทุกคนไปดูรูปเบื้องหลังอะค่ะที่เขากอดหนูข้างหลังอะ ผิวแทนมากแทนแบบแทน
ใช่คืองี้เราว่ามันเป็นเพราะว่าเราผิวขาวดำขาวเหลืองใช่ไหมมันไม่ได้ออกไปขาวสว่างโอโม่เวลาโดนแดดมันไม่แดงไง
เออมัน
ถ้าขาวโอโม่มันจะแดงแต่
เออ
ขาวเหลืองมันดำ เออมันเป็นโทนของของผิวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่แต่มันดีนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอมันผิวแทนได้มันแปลว่าผิวแข็งแรงปะใช่ไหมมันไม่ไหม้ไงอย่างเขาเขาไหม้ไปเลยอะแล้วมันมันเป็นเขาบอกถ้าถ้าผิว่เราไหม้ปล่อยให้ผิวมันไหม้แบบที่หนูเป็นบ่อยๆอะค่ะเขาบอกมีสิทธิ์เป็นมะเร็งผิวหนังเลยนะคะมันอันตรายมากอะเขาถึงบอกว่าถ้าอยากทำผิวแทนอะคนขาวๆต้องโบะครีมกันแดดเยอะๆอะแล้วถึงถึงไปตากแดดได้ไม่งั้นมันจะไหม้อะ
อืมไม่รู้ว่าอันเนี้ย ใช
burn อะ
อืม
ดีละผิวอยู่อีกหน่อยอยู่เป็นทำผิวแทนได้
ใช่เดี๋ยวจะไปทำผิวแทนละคิดอยู่แต่กลัวว่าทำแล้วกลับมาไม่ได้
ไปแล้วไปเลย
เออกลัวทำแล้วมันไปรับไปแล้วไปรับแล้วเราเคยชินกับสมมติเหมือนถ้าเราแทนแล้วอ่ะแล้วเราปล่อยมันจริงๆอ่ะแล้วแล้วเรากลัวเราวันหนึ่งเราอยากกลับมาขาวอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ไง
เขาบอกว่าปิ๊งตอนไหน
นั่นแหละ มันมีหลายช่วงแต่ว่าผมว่าถ้าเอาเป็นช่วงที่เราเริ่มรู้สึก รู้สึกจริงๆแบบรู้สึกนิดนึงอะไรเงี้ยมีความรู้สึกขึ้นมาแล้วน่าจะเป็นช่วงที่แบบ
ตอนโสด
ไม่ใช่ก็คือช่วงทำ
โสดแล้วมันเหงา
ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ห่วยจะฟังไหมเนี่ย
โอเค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 
โอเคก็ อาจจะเป็นช่วงที่ตอนถ่ายเยอะๆแหละแต่ช่วงนั้นไม่ได้มีอะไรนะหมายถึงว่าก็เป็น feel เพื่อนแหละเออเป็น feel เพื่อนแบบในฐานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันก็ผ่านเวลามาก็เป็น feel เพื่อนกันมาเรื่อยๆจนจนน่าจะช่วงเข้าโควิดอะไรเงี้ยนะครับก็เริ่มเริ่ม เริ่มเขาเรียกว่าทำให้ชัดเจนมากขึ้นสานสัมพันธ์บลาบลาบลาอะไรก็ว่าไปอย่างที่ทุกคนเห็น นะครับประมาณนั้น
เขาบอกดูว่าตอนโปรโมทละครหนูก็คิดว่าตอนโปรโมทละคร
เล่าแบบสั้นๆง่ายๆก็ใช่ไงก็ผ่านเวลามาไง
ทุกคนจะบอกว่า เขาอะโม้เขามาคุยกับหนูแบบ แบบเหมือนที่บอกอะค่ะเมื่อก่อนอะเขาคุยแบบเพื่อนเลยแบบเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหมือนที่ที่คุยเยอะขึ้นน่ะก็คุยแบบเพื่อนเพราะว่า
ก็ feel เพื่อนไง
เพราะว่า
ก็ทุกอย่างมันคือความเป็นเพื่อน
ไม่เพราะว่าหนูรู้ว่าว่าว่าเขา
ไม่ต้องพูดเยอะบอกแล้วว่าบางอย่างเราก็รู้กันสองคนก็ได้
เออ
เออมันผ่านไปแล้ว
ก็อยู่อย่าขายฝัน
มันไม่ได้มีอะไรเขาไม่ได้ขาย
เดี๋ยวมันดู story มันดูเวอร์ว่าแบบว่า you ชอบเขาคนเดียวมานานอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
เขาไม่ได้ มันก็ก็ก็บอกแล้วมันเป็น feel เพื่อนไงเข้าใจปะเออมันเป็น
เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะแบบอุ้ยเหมือนพรหมลิขิตเหมือนในหนังเลยมันไม่เหมือนในหนังหรอก
feel เพื่อน ไม่แต่สุดท้ายอะไรของบางอย่างมันก็เป็นเรื่องพรหมลิขิตมีจริงไหมเราไม่รู้แต่ว่า ถ้าชีวิตมันดำเนินต่อมาแล้วมันมีเหตุอะไรบางอย่างที่นำพาให้มันเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นมา มันอาจจะไม่ได้หวานแหววเหมือนในซีรีส์หรือในละครหรือหนังรักที่มันเขียนมาแบบนั้นแต่อันเนี้ยมันชีวิตจริงเราว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้หนีไปจากสิ่งที่มันเขียนขึ้นมามากมายหรอกแต่มันก็จะมีความเป็นมนุษย์เข้าไปด้วยแค่นั้นเองถูกไหมใช่ไหมครับทุกคน ถ้าเอาแบบหวานแหววแบบโอ้โหนู่นนี่นั่นมันก็จะต้องไปดูนิยายดูละคร แต่ของพวกเรามันก็มันผมว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราใช้เวลากับมันนะครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยไปมากกว่าผมว่า ผมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะครับผมครับประมาณนั้นประมาณนั้นมันก็เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนแหละครับทุกคน
แม่เขาปิดประตูบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย
ปิดแล้วค่ะแล้วเขาจะกลับมากี่โมง
ไม่รู้เลยค่ะ
เขาบอกค่าตัวแมวแพงออกยากใช่ต้องรอห้าแสนไลค์นะครับผม
ไม่ใช่จะได้ดูกันง่ายๆนะคะทุกคน
ขายของหน่อยแวะขายของหน่อยเร็วเดี๋ยวมาเมาส์กันต่อ
วันนี้นะคะสินค้าเรามีชากล่องสีชมพูนี้นะคะรายละเอียดดูในตะกร้าได้เลยเป็นชาธรรมชาติจากดอยปูหมื่นนะคะตัวนี้ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายแล้วก็ตัวนี้เป็นลิปของเราค่ะนี่ที่หนูทาอยู่นี่เป็นบำรุงนะคะ
นี่สองตัวนี้เลย โชว์เปิดสีดิเปิดสี
ทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็ก่อนนอนหนูหนูจะบอกว่าหนูทาก่อนนอนอาบน้ำเสร็จหนูทาแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าหนูทาจะทำให้ริมฝีปากเราชุ่มชื้นแล้วก็มีสีชมพูอมธรรมชาตินะคะ
โชว์สีใกล้ๆ
แม้กระทั่งใครบางคนเนี่ยที่มีริมฝีปากแห้งทาลิปแต่งหน้าแล้วปากชอบแห้งแตกลอกนะคะสามารถทาตัวนี้บำรุงทับเข้าไปด้วยได้เลยมันจะทำให้ให้ริมฝีปากเราชุ่มชื้นแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้นะคะก็ตัวนี้เลยนะคะช่วยลด ช่วยป้องกันแสง ยู วี กลางวันได้ด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับราคาปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
นะครับวันนี้เราปักหมุดให้แล้วนะครับเหลือเพียงสองร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะครับผม
ใช่ค่ะ
คุ้มมากๆนะฮะ
ใช่ค่ะทุกคนและตัวนี้นะคะปกติสามร้อยห้าสิบเป็นแบบทดลองนะคะมีกล่องใหญ่ด้วยแต่วันนี้เราทำแบบทดลองให้ทุกคนเผื่อใครอยากทดลองนะคะเหลือเพียงสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วยังมีคูปองพิเศษจาก TikTok อีกนะคะใครสามารถกด สินค้าตัวไหนก็ได้แล้วก็กด add คูปองเพิ่มเข้าไปอีกก็จะได้ลดเข้าไปอีกเลยนะคะหรือซื้อตัวสองตัวนี้พร้อมกันนะคะตัวนี้ลดกว่าสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะตัวนี้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สองตัวนี้นะคะทุกคนแทบจะได้ลดไปเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวสามทุ่มนะครับรอเก็บคูปองกันนะครับน่าจะลดเพิ่มอีกนะครับผมจากสองร้อยเก้าสิบเมื่อต้นเมื่อต้นไลฟ์เห็นมีพี่ๆบอกว่าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบกันลิฟต์แท่งนี้นะครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบรอเก็บคูปองตรงนี้กันนะครับถ้าคูปองขึ้นนะผมไม่แน่ใจนะว่ามาหรือเปล่านะว่าตอนสองสักมันจะมาทุกชั่วโมงไงถ้าสามทุ่มคูปองมารีบเก็บกันนะครับทุกคนแล้วก็ช็อปกันนะครับคูปองมีจำนวนจำกัดด้วยนะฮะรีบช็อปกัน
เขาบอกว่า
ถ้าไม่ได้เป็นแฟนก๊อตแล้วจะมีแฟนหรือยัง
ทุกคนค่ะ ไม่มีค่ะไม่ชอบผู้ชายนั่นเลย
ตอบไม่ได้พี่ลิศบอกว่าตอบไม่ได้
ไม่ไม่ไม่มีไม่ชอบถ้าตอนนี้ย้อนเวลากลับไปก็จะไม่มี
ไม่มีแน่นอน <laughs> เพราะว่า
ไม่ชอบผู้ชาย
เพราะว่าชอบอะไร
ชอบอยู่คนเดียว ละเล่น มันมันเครียดอะมันปวดหัวใจอะมันปวดหัวแล้วมันก็เหนื่อยอะละเล่นละเล่น
ลิป เออ อันนี้อันอันเนี้ยไอ้พวกเราเล่นอ่ะไว้ค่อยคุยกันนอกรอบนะอันนี้เราก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ละเล่น ละเล่นละเล่นหนูพูดเล่นนะคะทุกคนหนูมีความสุขมากค่ะ
ดูฝืนๆนะคะ
<laughs> มีความสุขรักกันใช่ไหม
รักกันสิ
รักกัน
แต่ว่าเราก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
แล้วก็มีเรื่องให้คุยกัน
มันก็มี ใช่มันมีเรื่องให้คุยกันบ้างเป็นเรื่องปกติผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับก็มีนั่นแหละครับหยอกล้อกันบ้าง แรงมากหรือน้อยก็ก็อีกเรื่องนึงนะครับผมแต่ทุกวันนี้นะวันนี้นะครับนะตอนนี้ก็
<laughs>
ก็โอเคทุกอย่างก็ happy ดีนะครับผม เราก็ เขาเรียกว่าอะไรครับใช้เวลาปรับกันมาเรื่อยๆนะครับผม
นี่กินชาขาวตอนเช้ากินชาเขียวเป็นว่าดีว้าวเก่งมากเลยค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าเราสามารถดื่มหรือว่ากินอะไรที่เพื่อสุขภาพเราอย่างน้อยวันนี้เราอาจจะทานอาหารหลายอย่างใช่ไหมคะแต่เราสามารถ
อือฮึ
balance โดยการกินอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปผักผลไม้ออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งการดื่มชาของเรานะคะเพื่อช่วยในเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะเหมือนการ balance ชีวิตให้ให้ให้ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบ เราไม่ต้องหักดิบจนแบบโหกินอาหารคลีนตลอดเวลาหรืออะไรมันเป็นเรื่องสุขภาพจิตใช่ไหมคะมันจะเครียดเกินไป
ใช่ครับ อือฮึ
เราสามารถกินปกติได้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ดื่มชาลิชชี่เข้าไปด้วยนะคะยิ่งทำให้เราแบบร่างกายเรา ดีแล้วเราก็จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะทุกคน
ถูกต้องครับไปไหนคะห้องน้ำ
ไม่ใช่เก็บของตกค่ะ
แล้วมีคนคอมเมนต์มาว่าเมื่อวานขับรถกี่ชั่วโมงประมาณสิบเนาะ
สิบ
แปดโมงเราถึงอยุธยา
ไม่หนูว่าน่าจะเก้านะสิบยูจะขับนานไปหน่อย
เก้าเก้าชั่วโมงใช่ไหม
ประมาณเก้า
คือผมถึงสี่โมงอะครับแต่ว่าแปดโมงเราอยู่อยุธยาทุกคนแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนูหนูว่าเก้า ไม่ใช่เอาแค่เวลาออกก็พอ เอาแค่เวลาออกก็พอ เราออกประมาณแปด
เจ็ดโมงครึ่ง
เราออกประมาณแปด
เหรอ
อืม กว่าจะหลุดออกมาจากรถติดตรงนั้นอะ เอาที่เหมือนได้สตาร์ทขับจริงๆอะหนูว่าแปด
อ่ะแปด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหก
เก้าเห็นไหมหนูบอกแล้วเก้าเขาเก่งไหม
เก้าชั่วโมง ซึ่งมันเป็นมันเป็นเอเวอเรสของการมาเชียงใหม่นะครับก็คือเก้าชั่วโมง
ไม่ใช่พ่อเขาขับหกเอง
พ่ออยู่ก็บอกเก้าวันนั้นเราคุย
อ๋อเหรอพ่อเขาขับหก
หกชั่วโมงอยู่ขับไปไหนหกชั่วโมงน่าจะถึงกำแพงเพชรเองมั้ง
ก็ตอนนั้นเราออกบ่ายสองบ่ายโมง
เอานั้นสิบโมง
ออกบ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่ง
ออกสิบโมง
ไม่ใช่เที่ยงอยู่ยังไม่ออกมาเลย
แต่พ่ออาจจะพ่ออาจจะขับเร็วมั้ง
เขานั่งรออยู่เที่ยงยังไม่ออกมาเลยเลยพ่อเขาขับเร็วไงตอนนั้นมันด่านไม่เยอะ
เขาบอกว่าลิปฮอตเจ็ดสิบเจ็ดอู้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับแวะเข้าไปดูลิปกันก่อนแล้วก็ฝากแชร์ไลฟ์กดไลค์ให้พวกเราด้วยเดี๋ยวห้าแสนไลค์เดี๋ยวจะพาไปดูน้องแมวนะ
ใช่ค่ะ ทุกคน
คิดว่าน่าจะสี่ทุ่มแหละห้าแสนไลค์
ทุกคนดูรีวิวได้นะคะ เรามีรีวิวจากพี่ๆเยอะเลย หรือเข้าไปในโปรไฟล์หนูก็ได้ค่ะ แล้วก็หนูทำคลิปรีวิวลิปไว้เยอะมาก ทุกคนอยากรู้ว่าสีประมาณไหนช่วยอะไรบ้าง สามารถกดเข้าไปในคลิปดูได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับผม ไปดูน้องแมวไหมห้าแสนไลค์ละไป
จะเอาไปหมดเลยเหรอ
มา มาเร็วใน แม่แมว แม่แมวไป เรียกน้องแมวซิว่า ได้ยินไหม
เห็นอะไรไหม
ไม่เห็นเลยแม่แมว
มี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 มานี่นะมามามา เออต้องไปเอาอาหารมาล่อกัน
นี่มันไปนั่งหน้าบ้านทุกคนเหมือนมีน้องหมามาป่วนแน่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถุงมือ
นี่ตัวแม่มาแล้ว
ถุงมือ ถุงมือ ถุงมือ
มาแม่แมวนู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว <laughs> ดูดิทุกคนมันมาพร้อมอาหารเลยดูดิ
อ้วน
ดูดิพอเรียกอาหารมามาเลยดู
อ้วน อ้วนอยู่ไหน อ้วน
ขาดตัวนึงอะทุกคนเดี๋ยวนี้อ้วนมันไม่ค่อยลงมาเล่นกับเราเลยอะ
อ้วนเมื่อกี้ยังอยู่ในสวนอยู่เลยอะตอนนี้
เออ
อ้วน อ้วนจ๋า
มาแมมมานี่ไม่ใช่มาแมมถุงมือมานี่เรา
อ้วนจ๋า ไม่มา
อ่ะ
มานี่มา
มัน
มามาตรงเขาอะ
มันเรื่องผีเสื้อ
มานี่มา
เอาเลย
ไม่มีจะเพิ่งถ่ายเขานะเขาโป๊โป๊
อืม
มามามา มามาเล่นมานี่มา
นี่ครับ
เล่นมา
ทุกคนใครชอบน้องเอ็นดูน้องนะครับกดตะกร้าได้เลยนะครับ
เล่นเล่นมา
หมายถึงว่ากดตะกร้าลิฟต์นะครับจะได้
เล่นเล่นมา
สมทบทุน ของกินน้องแมวนะครับ
เล่นเล่นมา
สมทบทุน
มานี่มา ต้องอุ้มเขามาใกล้ๆเขาไม่รู้ไหนของเขามานี่มาอ้วน
อาหารแมวนะครับทุกคน
ถุงมือมานี่มา ถุงมือมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะกินเลยกินเลยหิวก็กิน มื้อดึกนะมื้อดึกเป็นข้าวต้มรอบดึกนะครับ กินเลย เหลืออีกตัวนึงอ่ะอีกตัวนึงไม่รู้ไปไหนอ่ะทุกคน โอ้ อ้าวไม่กินอ่ะกินสิ อ๋อกินอยู่ <laughs> เขาบอกพี่ฤทธิ์ให้เยอะมากใช่ครับจะได้อิ่มๆนะครับ
ช่วงนี้ให้หนึ่งเม็ดหนึ่ง ช่วงนี้เจ้าของไม่อยู่ก็เลยให้เยอะได้
ใช่ เออ
ช่วงนี้พี่เราจะเป็นคนให้ จริงๆอันนี้อันนี้อันนี้ค่ะที่หนูบอกว่ามันเป็นอกไก่มันแพงมากก็เลยให้น้อยๆ
นี่นะครับ
โอ้ sorry sorry
นอกจาก นอกจากกินแล้วนะมีบริการ
หนวด เดี๋ยวทำลายสมาธิเขา
ค่ะ
กินไวมากอยู่ดูดีให้เท่ากันอ่ะ
ให้ อืม
อ้วนปุ๊บ ได้ยินได้ยินน้องกินกรุบกริบไหมคะได้ยินค่ะเอ
ได้ยิน
เอส เอ็ม อาร์ พี่แรกพี่แรกกินช้า พี่แรกกินช้าเหมือนเขา ไอ้กินเร็วเหมือนอยู่
หายไปหนึ่งตัวใช่อีกตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ครับทุกคน
ตอนเย็นยังอยู่นะคะ
เออมันมาแค่กินข้าวแล้วมันก็หนีไปเลยครับเป็นน่าจะอยู่บนต้นไม้อะไรอย่างงี้
ก็เหมือนเขาไปอยู่ในป่าเหมือนกัน
อยู่ตียุงเล่นดิ
ไม่ได้ตีแต่เขาก็ตุยกันหมด
ใครที่อยากสมทบทุนอาหารแมวนะครับสามารถกดในตะกร้า กดในตะกร้าได้เลยนะครับน้องจะได้จะได้มีอาหารกินอร่อยอร่อยอิ่มๆนะครับผมเราปักหมุดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ได้ลิปไปใช้ด้วย นะครับวันนี้ราคาดีนะเหลือสองร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองนะครับทุกคน
อ๋อกินเก่งมากเลยพี่แรกกินเก่งมาก อ๋อ
ไหนมีใครรู้วิธีการอาบน้ำแมวบ้างไหนใครเลี้ยงแมวแล้วรู้วิธีการอาบน้ำแมวแบบแมวจรอ่ะ
พี่พี่ก๊อตอยากอาบน้ำแมว
พี่ก๊อตอยากอาบน้ำให้แมวเพราะว่าเผื่อว่าน้องจะอยู่ในสายตาคนบ้าง
จะได้สะอาด
จะได้สะอาด
แต่หนูบอกแล้วว่าแมวบ้านหนูไม่เคยอาบน้ำเลยมาก่อน
ใช่
เดี๋ยว
ถ้าแมวไม่เคยอาบน้ำเลยมาก่อนจะสามารถอาบดับอาบได้ไหมครับทุกคนไหนขอความเห็น
ตัวหนึ่งอายุสี่ขวบตัวหนึ่งอายุสามขวบ
ใช่ขอความคิดเห็นหน่อยเร็ว ให้ร้านอาบเออ
ไม่ได้น้องไม่ไหวหรอกเดี๋ยวน้องตาย
ตายไหมอ่ะน้องจะตายไหมถ้าแบบไม่เคยอาบเลย
น้องจะน้องจะตายอ่ะน้องจะแบบทรมานอ่ะพี่บอกเคยอาบให้ไอ้หางตรงตัวเดียวที่มันยอมอ่ะนอกนั้นไม่ยอมเลยนอกนั้นหนีหมดเลยไอ้หางตรงอ่ะให้อาบอาบเสร็จไปคลุกดิน
อืม หรอ <laughs>
เหมือนเขา
เขาบอกนะยากมากจะกลัวอ๋อน้องกลัวน้ำแต่เขาบอกไม่ตายนะ เฮ้ยยังไงมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว
เนาะ
ใช่ใช่มึงนั่นนั่นในป่าไปลองดูดิ
อ่าชื่ออะไรนะ
ถุงมือไอ้มอมแมมอ่ะ
มาแมม
ส่องไฟไปดิเนี่ยไฟอยู่นี่เบฟไฟอยู่นี่ไฟอยู่ขวาเนี่ย
มานั่นไงนั่นไงเขาไปขนมอ่ะ มาแมม
มาเร็วมาเร็วมากิน มอมแมมมาเร็ว
มาแมม มาแมมพี่พี่คิดถึง
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ
ไม่น้องหนีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยอยู่ในป่าไปลองดู
มาแมมหรือว่าไอ้พง
ไอ้พงคือตัวอะไร
ไอ้พงคือไอ้ตัวที่ชอบมาตอนต้นนี้แหละ ใครอ่ะ
เขาบอกว่ายากค่ะที่บ้านอาบแห้งเอาใช้โฟมอาบแห้งเอาก็ได้ค่ะใช้โฟมอาบแห้งเป็นยังไงเหรอครับ
ใครอ่ะ ใครใคร มาแมม มามัมต่อแรกมามัมต่อพี่ให้แม่เล่นน้อง
กินต่อแล้วกินต่อเล่นเร็ว
ถูกอ้วนมาเร็วอ้วนมากินต่อเร็ว อ้วน อ้วนยังไม่หมดเลยมานี่มา
มาเร็ว
มานี่มา
อิ่มแล้วนะครับดูคนหน้าของคนอิ่มนะครับ ดูสีหน้าของคนอิ่มนะครับ
ได้ได้มามัมต่อนี่ มามัมต่อ
พอกินอิ่มแล้วก็จะไม่สนใจแล้วนะมานี่แล้ว
มามา
ไม่สนใจเลย
ได้มานี่มา มานี่ค่ะ
มาเร็ว
น้องอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วเหรอ
เมื่อกี้แรกยังกินไม่เสร็จเลย
อิ่มแล้วเหรอ อ่ะ
เขาเขามองอะไรกันอ่ะดูดิ
ไม่รู้อ่ะมองอะไรกันเนาะ เห็นอะไร เจออะไร
เดี๋ยวเขาคงมากินต่อเองมั้ง
โอ้กล้องร่วง
เขาไปฝนเล็บแล้วเขาอิ่มแล้วเขาไปฝน
อีกตัวหนึ่งไม่มาทุกคน ซื้อถุงมือเช็ดแมวในแอปออนไลน์ได้อ๋อโอเคครับ
ไม่นะ
เขาบอกว่าซื้อถุงมือเช็ดแมว มาใช้มันก็ได้แบบว่าจะได้ไม่ต้องให้มันแบบตื่นเต้นจนเกินไปเดี๋ยวซื้อมาดีกว่า
เดี๋ยวบีถุงมือ
เขาบอกว่ามีโฟมมีสเปรย์แทนการอาบน้ำ
ถุงมือขอบีโชว์พี่ๆหน่อยขอขอบีโชว์พี่ๆหน่อย
โอเคโอเค นี่นะครับบริการทุกระดับประทับใจกินข้าวเสร็จก็มีบริการนวดหัวให้แล้วน้องก็ไป
น้องมาฝนเล็บ
แล้วก็ไปฝนมือ
ขอขอบีค้างหน่อยขอบีค้าง อ๋อขอบีค้างหน่อยขอบีค้างหน่อย ให้เขากินข้าวเสร็จเขาต้องฝนเล็บกัน
ใช่กินเสร็จก็ฝนเล็บกันนะครับทุกคนชีวิตแมวก็ไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนี้นะครับแมวบ้าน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 พี่ฤทธิ์นะครับ ไปไหนแล้ววะ
ไม่งั้นจะบริโภตบยุงต่อ โชว์แกการตบยุง เดี๋ยวน้องจะพุ่งมายืนถ่ายน้องไว้นะน้องจะหนีแล้วเขาตบยุง
ฮะ
ถ้าเขาตบยุงเดี๋ยวน้องจะหนีละ ยืนถ่ายน้องไว้ดิ
พี่มิวนิกกับเฮ้ยอะไร
อะไรกันอะไรกัน เจอใครเจอใครเจองูเหรอเดี๋ยวบอกนะ
ไหนมีงูเหรอ
เรื่องทางท่าลับๆล่อๆอย่างเงี้ยเขาเหมือนชอบเจออะไรสักอย่าง เนี่ยเขาเจออะไร
ดูส่องไฟดิ
ไหน
ไหนอะไร
งูหรือเปล่า ไหนไหนไหน เขาดูอะไรกันอ่ะ งูแน่เลยอ่ะ ไหนอ่ะ สักแป๊บหนึ่งตกลงมาพันคอแล้ว
ใครจะกรีด
อยู่ไง <laughs> รู้เลยว่าใครกรีดก่อน ตกใจตกใจตกใจ ไหนอ่ะ ดูดิน้องจ้องอะไรอยู่น่ากลัวเนาะ
ไหนยูจะตียุงยัง อ่ะตียุงจัดการ
มองสิ เมื่อกี้ดูกัดมัน ยุงอยู่ไหนอะคะ ยุงอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ น่าจะกัดอยู่มั้ง ไออาหารทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวมันก็มากินเดี๋ยวเวลามันหิวมันก็มากินนะครับ
เหมือนไอเด็กร้านเฉาก๊วย สองก่อน อ๋อปีกยูก็ว่าทำไมปีไม่ได้ อ๋ออาหารหมดนี่เดี๋ยวเขาต้องเททิ้งนะเป็นน้องอ่ะ เนี่ยเฮวีอาหารหมด
อืม
อาหารหมด ต้องเติมไว้ให้สนอง
ใช่
เดี๋ยวเพิ่งถามเขานะเดี๋ยวเขาคุย
ตอนนี้ลิฟต์ยังลดอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ ลดถึงวันที่เก้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอีกนะครับทุกคนก็เดี๋ยวสามสี่ทุ่มเราจะปิดไลฟ์กันนะครับทุกคนก็
มาไหม
อย่าลืมพรุ่งนี้มาช็อปกันต่อได้นะครับลิฟต์กับตัวชาขาวเอ้ยไม่ใช่ชาลิชี่กล่องเล็ก ลดนะครับชาลิชี่กล่องเล็กสามสิบสองเอ้ยสิบสองซองนะครับราคาเต็มสามร้อยสิบเหลือสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็ลิฟต์จากราคาเต็มสี่ร้อยเก้าสิบเหลือเพียงสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับทุกคนวันนี้เราลิฟต์เราขึ้นขึ้นขายดีด้วยนะครับก็ ก็สามารถช็อปกันได้นะครับทุกคน แล้วก็ใครที่สนใจ Affiliate นะฮะสามารถ
มาไหม
นำตะกร้าร้านเรานะฮะส่งคำขอเข้ามานะครับแล้วก็เริ่มทำ Affiliate กันได้เลยนะครับค่าคอมร้านเราเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่คุณมี TikTok นะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ไม่จำเป็นต้องไลฟ์ก็ได้นะบางคนบอกว่าเฮ้ยต้องไลฟ์หรือเปล่าต้องมีคน follow ถึง หนึ่งพัน หรือเปล่าถ้าคุณมีคน follow หนึ่งพัน คุณจะไลฟ์ได้แต่ถ้าคุณมีไม่ถึงคุณแค่ทำคอนเทนต์นะครับแล้วก็ติดตะกร้าของเราถ้าออเดอร์เข้าเหมือนเหมือนมีออเดอร์มาอย่างเงี้ยคุณก็จะได้ค่าคอมไปเลยตัดเข้าบัญชีคุณใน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 แอปในใน TikTok อะครับกระเป๋า wallet ของคุณอัตโนมัติเลยนะครับแค่นี้เห็นนะสะดวกมากๆยุงเหรอ
พี่เห็นยุงไหม
เนี่ยเหมือนกัดขาเขาอยู่นะไม่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องมีเงินลงทุนใดทั้งสิ้นนะครับแค่คุณมี TikTok แล้วก็ความครีเอทีฟแค่นั้นก็เพียงพอแล้วจะครีเอทีฟแบบไหนก็ได้ลองดูนะครับในใน ในในใน TikTok เนี่ยมี reference ในการทำนะครับตัวอย่างในการทำเยอะมากๆพี่คนตามพันกว่าคนแล้วแต่พี่ทำไม่เป็นพี่พี่จะต้องส่งคำเชิญนะครับเข้าไป เข้าไปที่พี่ต้องเปิดสมัคร TikTok Shop ก่อน พอสมัคร TikTok Shop เสร็จใช่ไหมเข้าไปที่หน้า Affiliate ครับ หน้าพันธมิตรออนไลน์ครับพันธมิตรร้านค้าหรืออะไรสักอย่างครับภาษาไทย
เขาขนต้นไม้
แล้วมันก็จะมีวิธีที่เชิญเขาเรียกอะไรขอส่งคำขอสินค้านะครับมาที่ใน
ไปดูเขาขนต้นไม้ไหม
ในร้านเรานะครับพอส่งคำขอมาเสร็จปุ๊บหุ้ยมันขึ้นต้นไม้ครับ
ฮัลโหล
เราก็จะอนุมัติให้เลยโอ้ มีใครอยู่บนต้นไม้หรือเปล่า
ถุงมือ
โอ้โหรุนแรงมากรุนแรงมาก
โอ้โหโอ้โห ต้นไม้ข้างบนแล้วเหรอ
อยู่นั่นแหละ
ไหน
ลงมาแล้วนี่ ทำไมมัน รุนแรงจัง ขึ้นไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ทุกคนดู
เอาใครไหม
ทุกคนดู นี่นะครับสวนสัตว์เชียงใหม่ของเรานะฮะให้อารมณ์สวน
แพนด้า
ให้นี่นะครับ ดูนะครับอันนี้คือข้างนะครับตัวข้างของเรานะครับขึ้นไปทำไมก่อน นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นไปทำไมอยู่ส่องไฟ ให้ดูดิขึ้นไปทำไม แกขึ้นไปทำอะไร ฮะ
ขึ้นไปทำไมกับ
ขึ้นไปทำไม
ขึ้นไปทำอะไรกับ
ลงมา โอ้ย ขาอะไร มันมีอะไรบนนี้มันมี
เราว่าเขาเจองูอะไรแน่เลยเดี๋ยวไปยิงหา
เออเหรอเจองูเข้าไปดีกว่า
เขาจะไปจับสัตว์มาให้เราอะดิ
ไม่ต้องนะไม่ต้องจับสั่นมานะรู้แล้วว่ารักกันแต่ว่าไม่ต้อง นะครับ
น้องบอกอย่าปฏิเสธนุชเรากำลังทำเพื่อมนุษย์
ไปเข้าไปนั่งข้างใน เขาบอกว่าลิงลึมีคนคอมเมนต์ว่าลิงลึใช่ครับลิง มีคนบอกว่าเหมือนไนท์ซาฟารี
นิดจ๋า
ลิฟจ๋า ลิฟจ๋า นั่นอะไรอย่างมั้ง โอเคครับทุกคน ไปแล้วนะครับทุกคนจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้
ทุกคนจ๋า
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เวลาเดิมก็คือทุ่มครึ่งนะฮะเดี๋ยวมาให้ทุกคนเก็บคูปองส่วนลดกันนะครับ
บายบายนะคะทุกคนจ๋า
ใช่แล้วก็วันนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่อุดหนุนลิฟกันนะครับแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวขอไปฟังไก่จ๋าต่อนะครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกัน